ดาวนิวตรอน ที่สุดของขีดจำกัดภาวะเป็นจริงของจักรวาล ทำไมดาวนิวตรอนถึงเป็นขีดจำกัดของภาวะเป็นจริงของจักรวาล แล้วหลุมดำล่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงเช่นนั้นหรือ นั่นก็เพราะว่าในช่วงที่เกิดการยุบตัวลงด้วยแรงโน้มถ่วงอันเนื่องมาจากน้ำหนักมวลมหาศาลของดาวนิวตรอน ก่อนที่จะกลายสภาพไปเป็นหลุมดำนั้น ภาวะที่เกิดขึ้นในขอบเขตของ Event Horizon หรือขอบฟ้าเหตุการณ์นั้น ที่ซึ่งขอบเขตของปริภูมิเวลาหรือ Space Time เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในนั้น ไม่อาจที่จะสามารถหลุดลอดออกมาภายนอก ให้นักดาราศาสตร์สามารถเฝ้าสังเกตหรือบันทึกข้อมูลต่างๆได้เลย เราจึงไม่อาจที่จะทราบได้เลยว่าภายในนั้นกำลังเกิดอะไรขึ้น ขอบเขตของทรงกลมสีดำที่แม้แต่อนุภาคของแสงหรือ อนุภาคโฟตอน ก็ไม่อาจที่จะหนีพ้นออกมาได้ มันยังอยู่ในมิติจักรวาลหรือยังอยู่ในเอกภพของเราไหม ไม่อาจที่จะทราบได้ แต่ที่แน่ๆก็คือบริเวณนอกระยะขอบเขตของขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon นั้น แม้ว่าสนามโน้มถ่วงและการบิดเบี้ยวของปริภูมิเวลา จะมีความผันผวนและรุนแรงเป็นอย่างมากก็ตาม แต่ว่านักดาราศาสตร์ก็ยังสามารถที่จะสังเกตหรือเก็บบันทึกข้อมูลต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นตรงพิกัดบริเวณจุดนั้นได้ ดังนั้นที่สุดของขีดจำกัดของสสารในจักรวาลที่จะสามารถคงสภาพได้ ดาวนิวตรอนจึงเป็นขีดจำกัดของภาวะเป็นจริงของจักรวาลนั่นเอง มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะสามารถคงอยู่ได้ ก่อนที่ตัวดาวจะพังทลายลง มวลสารของดาวจะยุบตัวลงและจมหายเข้าไป ในเส้นเขตแดนของขอบฟ้าเหตุการณ์ ขอบเขตของทรงกลมสีดำที่มืดมิด และเต็มไปด้วยปริศนาภายในนั้น เขตแดนดำมืด ที่กักขังข้อเท็จจริงต่างๆไม่ให้หลุดลอดออกไปสู่ภายนอกได้ ลักษณะและองค์ประกอบของดาวนิวตรอน เป็นผลสืบเนื่องมาจากซากของแกนดาวฤกษ์ที่หลงเหลือมาจากการระเบิดแบบซุปเปอร์โนวา เป็นการระเบิดของดาวฤกษ์ที่มีมวลมาก เมื่อดวงดาวหมดสิ้นเชื้อเพลิงลง แกนดาวที่ยังหลงเหลือแต่เพียงธาตุเหล็กเป็นส่วนใหญ่ นั่นส่งผลทำให้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน เมื่อทำการหลอมอะตอมของธาตุเหล็กนั้น จะไม่มีการคายพลังงานออกมา นั่นจึงทำให้แรงผลักมหาศาลที่ได้จากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน เพื่อที่จะพยุงตัวดาวไม่ให้ยุบตัวลงจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลนั้น สิ้นสุดลง ซึ่งก่อนหน้านั้น ตัวดาวเคยอยู่ในสภาวะที่สมดุลระหว่างแรงทั้งสอง ในช่วงเวลาสั้นๆ วินาทีที่เกิดมหานวดาราหรือซุปเปอร์โนวา จะมีการปลดปล่อยพลังงานจากการระเบิดมากมายมหาศาล เทียบได้กับพลังงานของดวงอาทิตย์เรา ที่มีการปลดปล่อยออกมาในตลอดช่วงชีวิตของมัน และมีความส่องสว่างที่มากพอๆกับแสงสว่างของดาราจักรเลยทีเดียว และจะค่อยๆริบหรี่ลงและจางหายไปในเวลาไม่นานนัก แรงระเบิดนี้ จะกวาดเอาบรรดาเหล่าแก๊สและฝุ่นละอองที่ล่องลอยอยู่บริเวณนั้น ดวงดาวและวัตถุต่างๆที่อยู่ในรัศมีของการระเบิด จะถูกผลักออกมาให้กระเด็นออกไปด้วยอัตราเร็วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง หรือราวๆ สามหมื่น กิโลเมตรต่อวินาที จึงเกิดเป็นคลื่นกระแทกแผ่กระจายออกไปโดยรอบตรงช่องว่างระหว่างดวงดาว ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าซากซูเปอร์โนวา และแกนที่หลงเหลือจากการยุบตัวก็จะกลายมาเป็นดาวนิวตรอน ที่หมุนรอบแกนตัวเองด้วยความเร็วที่สูงมาก อยู่ระหว่าง สามสิบ วินาทีต่อรอบ ไล่ไปจนถึง เจ็ดร้อย รอบต่อวินาที แต่ถ้าหากมวลของดาวฤกษ์ดวงที่ระเบิดก่อนหน้านี้ มีน้ำหนักมวลมากกว่า สิบแปด เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา แรงโน้มถ่วงมหาศาล ก็จะมีมากเกินกว่าที่อนุภาคนิวตรอน ที่เป็นนิวเคลียสของอะตอมธาตุเหล็กจะสามารถคงสภาพอยู่ได้ มันจะยุบตัวต่อไป และพังทลายลงด้วยน้ำหนักมวลมหาศาล กดทับกาลอวกาศ บิดงอ Space-Time จนก่อให้เกิดเป็นหลุมดำ ในช่วงวินาทีที่สสารของแกนดาว ที่ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยธาตุโลหะหนัก ที่กำลังยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว ทำให้อุณหภูมิและความดันภายในก็พุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ตามน้ำหนักมวลมหาศาลที่กดทับลงมา อนุภาคของอิเล็กตรอนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นขั้วลบ ที่เป็นส่วนประกอบของอะตอมธาตุโลหะหนัก จึงถูกบีบอัดให้รวมตัวเข้ากับอนุภาคโปรตอนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นขั้วบวก ทำให้เกิดเป็นอนุภาคนิวตริโน และอนุภาคนิวตรอน อนุภาคนิวตรอนที่ไม่มีประจุไฟฟ้า มีมวลที่ใหญ่กว่ามวลของอนุภาคโปรตอนเล็กน้อย ส่วนอนุภาคนิวตริโนนั้น เป็นอนุภาคมูลฐานที่เป็นกลางทางไฟฟ้า และมีขนาดเล็กมากเมื่อเปรียบเทียบกับอนุภาคย่อยอื่นๆ อนุภาคนิวตริโนนั้น มันไม่มีประจุไฟฟ้า จึงไม่ถูกรบกวนโดยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะกระทำต่อทุกๆอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า เนื่องจากมันเป็นเลปตอน ซึ่งเป็นอนุภาคมูลฐานชนิดหนึ่ง จึงไม่ได้รับผลกระทบของแรงนิวเคลียสอย่างเข้ม หรือ Strong Nuclear Force ที่จะกระทำต่อทุกอนุภาคที่อยู่ภายในนิวเคลียสของทุกอะตอม แต่อนุภาคนิวตริโนนั้นก็ยังคงได้รับผลกระทบของแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน หรือ weak nuclear force และแรงโน้มถ่วง แต่ว่าแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนนั้นมีระยะปฏิสัมพันธ์ที่สั้นมาก ส่วนแรงโน้มถ่วงก็บางเบาและอ่อนแรงเป็นอย่างมากในสเกลที่เล็กระดับอนุภาค ดังนั้นอนุภาคนิวตริโนจึงสามารถเคลื่อนที่ผ่านสสารทั่วไปได้โดยไม่ถูกขวางกั้น นั่นจึงเป็นผลที่ว่าทำไมดาวนิวตรอนนั้นจึงเหลือแค่เพียงอนุภาคนิวตรอน เพราะอนุภาคนิวตริโนนั้นได้เคลื่อนที่หนีหายออกไปจากดาวนิวตรอน โดยไม่สนเงื่อนไขใดๆที่ว่าหากต้องการที่จะหนีห่างหรือหลุดพ้นจากแรงดึงดูดสนามโน้มถ่วงของดาวนิวตรอนได้นั้น จะต้องทำความเร็วให้ได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเร็วแสง หรือ Speed of Light ในสุญญากาศ ดาวนิวตรอนสามารถคงอยู่ได้ด้วยหลักกีดกันของเพาลี หรือ Pauli Exclusion Principle เกี่ยวกับแรงผลักระหว่างอนุภาคนิวตรอน หลักกีดกันของเพาลีคือหลักการของกลศาสตร์ควอนตัมที่ว่าต้องไม่มีอนุภาคเฟอร์มิออนที่เทียบเท่ากันสองตัวใดๆ ครอบครองสถานะควอนตัมเดียวกันได้ในเวลาเดียวกัน หรือเรียกง่ายๆว่าอนุภาคใดๆนั้นไม่สามารถที่จะซ้อนทับหรืออยู่ในจุดจุดเดียวกันได้นั่นเอง ดาวนิวตรอนมีน้ำหนักมวลประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ถึง สองจุดหนึ่ง เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา มีเส้นผ่านศูนย์กลางราวๆ ยี่สิบ กิโลเมตร ไล่เรียงลงมาจนมีขนาดเล็กราวๆ สิบ กิโลเมตร เพราะว่าถ้าหากดาวนิวตรอนยิ่งมีน้ำหนักมวลเพิ่มขึ้นมากเท่าใด ตัวดาวก็จะถูกแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นตามน้ำหนักมวลบีบอัดตัวดาวให้มีขนาดเล็กลงไปอีก ดาวนิวตรอนมีขนาดที่เล็กกว่าดวงอาทิตย์ของเราราวๆ สามหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เท่า นั่นทำให้มวลสารเนื้อดาว หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร มีความหนาแน่นเป็นอย่างมาก มันเป็นช่วงความหนาแน่นเดียวกันกับความหนาแน่นของนิวเคลียสที่อยู่ภายในอะตอมของธาตุต่างๆ มวลสารของดาวนิวตรอนหนึ่งช้อนชาอาจหนักได้เป็นพันล้านตัน และมีการตรวจพบดาวนิวตรอนในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราเพียงไม่กี่สิบดวงเท่านั้น วิวัฒนาการของดาวนิวตรอนในรูปแบบที่แตกต่างออกไปอีกรูปแบบหนึ่งจากวิวัฒนาการปกติ นั่นก็คือดาวแมกนีทาร์ มันคือดาวที่มีสนามแม่เหล็กกำลังแรงสูงที่สุดในจักรวาลแล้ว เท่าที่นักวิทยาศาสตร์จะสามารถตรวจพบ แรงขนาดที่ว่า หากดาวแมกนีทาร์มาอยู่ในระยะวงโคจรของดวงจันทร์แล้ว สนามแม่เหล็กกำลังแรงสูงของมันนั้น สามารถทำให้ข้อมูลในบัตรเครดิตทุกใบที่อยู่บนโลกนั้น ถูกลบไปจนหมดได้ในทันที ชื่อของดาวแมกนีทาร์มาจากการรวมกันของสองคำระหว่าง แมกเนต และพอลซาร์ ดาวแมกนีทาร์มันคือผลสืบเนื่องมาจากซากของดาวฤกษ์ที่มีน้ำหนักมวลไม่มากพอที่จะก่อให้เกิดเป็นหลุมดำจากการยุบตัวด้วยแรงโน้มถ่วง หลังจากที่มีการระเบิดแบบซูเปอร์โนวา ดาวแมกนีทาร์มันเป็นดาวที่มีสนามแม่เหล็กกำลังสูงมาก และก็มีขนาดเล็กมากเช่นกัน มีเส้นผ่านศูนย์กลางของดาวเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรเท่านั้น น้ำหนักมวลสารของดาวแมกนีทาร์ขนาดเม็ดทรายเล็กๆเพียงหนึ่งเม็ดก็มีน้ำหนักมากถึงร้อยล้านตันเลยทีเดียว ดาวแมกนีทาร์ที่มีการตรวจพบส่วนใหญ่ นักดาราศาสตร์ได้พบว่ามันมีการหมุนรอบแกนด้วยความเร็วที่สูงมาก สองร้อยถึงสามร้อย รอบต่อวินาทีเป็นอย่างน้อย ส่วนวงจรชีวิตของดาวแมกนีทาร์นั้น มีอายุขัยที่ค่อนข้างสั้น สนามแม่เหล็กกำลังแรงสูงของดาวจะค่อยๆจางหายไป ใช้เวลาเพียง หนึ่งหมื่น ปี และหลังจากนั้น กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในตัวดาวอย่างเช่น การปลดปล่อยรังสี X ก็จะหยุดลงทั้งหมด ความผันผวนของสนามแม่เหล็กกำลังแรงสูงของดาว มักที่จะนำไปสู่อุบัติการณ์ปะทุของรังสีแกมมา หรือ Soft Gamma Reflector จากบันทึกการตรวจพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และในปี สองพันสี่ ในบรรดาการตรวจพบการปะทุของรังสีแกมมา หรือ Soft Gamma Reflector ที่สามารถตรวจพบ ห้า แห่ง มีถึง สี่ แห่งที่มีพิกัดอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ปริมาณและพลังงานที่มีการปลดปล่อยออกมาจากการปะทุของรังสีแกมมาโดยทั่วไปนั้น แม้จะเกิดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่มิลลิวินาที แต่มันก็เทียบได้กับพลังงานที่ดวงอาทิตย์ของเรานั้น ปลดปล่อยออกมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเลยทีเดียว และเมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการตรวจพบว่า ดาวแมกนีทาร์เกิดมาจากการเข้าชนกันของดาวนิวตรอนสองดวง จนเกิดเป็นการระเบิดแบบกิโลโนวา ก่อนที่ซากที่เหลือจากการเข้าชนกันจะกลายมาเป็นดาวแมกนีทา จากที่ได้มีการตรวจพบแสงวาบจากการระเบิดในครั้งแรก นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามาจากดาวแมกนีทาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และในอีกหลายปีต่อมา สมมติฐานของการมีอยู่ของดาวแมกนีทาจึงได้เป็นที่ยอมรับ และได้นำมาใช้ในการอธิบายการมีอยู่ของแสงวาบรังสีแกมมาหรือ Soft Gamma Reflector ส่วนข้อมูลของลักษณะทางกายภาพและโครงสร้างของดาวแมกนีทานั้นมีอยู่ไม่มาก นั่นเป็นเพราะพิกัดของดาวแมกนีทาพวกนี้นั้น อยู่ห่างไกลจากโลกมากนั่นเอง ดาวแมกนีทาถึงแม้จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางของดาวเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร แต่มันก็มีน้ำหนักมวลที่มากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึงสองเท่า ส่วนพัลซาร์คือดาวนิวตรอนที่หมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วที่สูงมาก และมีการแผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเป็นจังหวะ คาบการหมุนของพัลซาร์จะอยู่ตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ มิลลิวินาทีต่อรอบ ไล่ไปจนถึง แปดจุดห้า วินาทีต่อรอบ นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจพบมันได้จากลำรังสีที่พุ่งตรงมายังโลกเพียงเท่านั้น เรียกว่าลักษณะของปรากฏการณ์ประภาคาร หรือ Lighthouse Effect คือการที่สังเกตเห็นรังสีเป็นช่วงๆ นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อ พัลซาร์ และพัลซาร์เองก็มีดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารของตัวมัน เช่น พี เอส อาร์ บี หนึ่งสองห้าเจ็ดบวกหนึ่งสอง เป็นพัลซาร์ดวงหนึ่งที่อยู่ห่างจากโลกราวๆ เก้าร้อยแปดสิบ ปีแสง ในกลุ่มดาวเวอร์โก มันถูกตรวจพบโดยนาย อเล็กซานเดอร์ วอลแซน นักดาราศาสตร์ชาวโปแลนด์ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้วยกล้องโทรทัศน์วิทยุที่หอดูดาว อเล็กซีโบ ที่ดำเนินการโดย National Science Foundation หรือ เอ็น เอส เอฟ ดาว พี เอส อาร์ หนึ่งสองห้าเจ็ดบวกหนึ่งสอง เป็นพัลซาร์แบบมิลลิวินาที ซึ่งจัดเป็นดาวนิวตรอนชนิดหนึ่ง ที่มีการหมุนรอบตัวเอง หกจุดสองสอง รอบต่อมิลลิวินาที ต่อไปเป็นข้อมูลของควอซาร์หรือ Quasi-Stellar Radio Source หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแหล่งกำเนิดของคลื่นวิทยุคล้ายกับดวงดาว มันเป็นเทหวัตถุที่อยู่ระยะไกลที่สุดเท่าที่นักดาราศาสตร์ได้มีการตรวจพบ ควอซาร์มันเป็นแหล่งกำเนิดของคลื่นวิทยุที่อยู่ห่างไกลจากโลกหลายล้านปีแสง แต่ถึงอย่างนั้นนักดาราศาสตร์ก็ยังสามารถตรวจพบสัญญาณของมันได้ นั่นแสดงว่าค่าความสว่างของควซาร์นั้นจะต้องมีมากกว่ากาแล็กซีธรรมดาหลายพันเท่า และนอกจากนี้ก็ยังมีการแผ่ของแสงซินโครตรอน มันคืออนุภาคของแสงที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากอิเล็กตรอนที่มีการเลี้ยวโค้งด้วยความเร็วที่เข้าใกล้กับความเร็วของแสง ที่หมุนวนเป็นเกลียวในสนามแม่เหล็กที่มีความเข้มข้นสูง แสงซินโครตรอนเป็นลำแสงความเข้มสูงที่มีค่าพลังงานต่อเนื่อง ครอบคลุมในช่วงคลื่นย่านรังสีอินฟราเรดไล่ไปจนถึงช่วงคลื่นในย่านรังสี เอ็กซ์ มีการตรวจพบควซาร์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ด้วยกล้องโทรทัศน์วิทยุ ในตอนแรกนักดาราศาสตร์ยังไม่สามารถระบุได้ว่าควซาร์นั้นเกิดมาจากสาเหตุใด และควซาร์ที่มีการตรวจพบนี้ก็มีค่าความส่องสว่างที่สูงมากๆ แม้ว่ามันจะอยู่ห่างไกลจากโลกเป็นหมื่นปีแสงเลยก็ตาม และยังพบอีกว่าควซาร์นั้นมันกำลังเคลื่อนที่ล่องลอยไปในอวกาศด้วยความเร็วราวๆ สองแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งเร็วเกือบเท่าความเร็วของแสง และหมุนรอบแกนตัวเองด้วยความเร็วสูงถึง สองแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อวินาที ควซาร์นั้นด้วยความที่มันอยู่ห่างจากโลกมาก จึงเป็นไปได้ว่านั่นอาจจะเป็นวัตถุที่ก่อกำเนิดขึ้นในห้วงอวกาศในยุคเริ่มแรกของเอกภพ แสงอันเจิดจ้าที่เกิดจากควซาร์นั้น เดินทางผ่านห้วงอวกาศอันแสนไกลกว่าที่จะมาถึงยังโลก มันอาจใช้เวลายาวนานก่อนที่โลกนั้นจะมีการก่อตัวขึ้นด้วยซ้ำ จากข้อมูลล่าสุดของนักดาราศาสตร์ ได้ระบุว่าควซาร์เป็นวัตถุที่มีมวลขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับดาวฤกษ์ คือมีแสงสว่างในตัวเอง แต่ควซาร์นั้นแตกต่างจากดาวฤกษ์ตรงที่ มันมีการส่องสว่างที่มากกว่าดาวฤกษ์เป็นพันเท่า และยังไม่สามารถระบุพิกัดตำแหน่งที่แน่นอนในห้วงอวกาศได้ ควซาร์นั้นมันอาจมีขนาดใหญ่โตใกล้เคียงกับโลกสุริยะของเรา หรืออาจใหญ่กว่านั้นหลายร้อยหลายพันเท่า บางทีควซาร์มันอาจจะเป็นแกนของกาแล็กซีกำเนิดใหม่ที่อยู่ในช่วงกำลังก่อตัว หรืออาจจะเป็นศูนย์กลางของหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole ก็เป็นได้ ควซาร์ สามสี่สองเจ็ดสาม ที่อยู่ในกลุ่มดาวเวอร์โก มันเป็นควซาร์แห่งแรกที่นักดาราศาสตร์สามารถตรวจพบ และมีค่าความส่องสว่างที่มากที่สุดในท้องฟ้า หากว่าควซาร์ สามสี่สองเจ็ดสาม อยู่ห่างจากโลกไปประมาณ สิบ พาเซก มันจะมีค่าความส่องสว่างที่มากพอๆกับดวงอาทิตย์ของเรากันเลยทีเดียว ซึ่ง หนึ่ง พาเซก หรือ หนึ่ง หน่วยดาราศาสตร์นั้น มีระยะทางที่เท่ากับ สามจุดสองหก ปีแสง หรือ สามสิบเอ็ด ล้านล้านกิโลเมตร โดยที่ระบบดาวอัลฟาเซนทอรี ซึ่งเป็นกลุ่มดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะของเรามากที่สุด อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไปประมาณ หนึ่งจุดสาม พาเซก หรือราวๆ สี่จุดสอง ปีแสงเท่านั้น นอกจากนี้นักดาราศาสตร์ก็ยังได้สันนิษฐานอีกว่าควซาร์ของกาแล็กซีเซเฟิร์ส ซึ่งเป็นกาแล็กซีกังหัน ที่ใจกลางนั้นมีความส่องสว่างมากเป็นพิเศษ และเบลซาร์ที่เป็นวัตถุทางดาราศาสตร์ชนิดหนึ่ง เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานที่มีความแปรผันสูง และมีขนาดเล็กมาก ลักษณะทางกายภาพใกล้เคียงกันกับหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole ที่อยู่ในใจกลางดาราจักร นักดาราศาสตร์คาดว่าสองสิ่งนี้อาจจะเป็นวัตถุประเภทเดียวกัน เพียงแต่สังเกตจากมุมมองที่ต่างกัน จึงทำให้มีสันฐานปรากฏที่แตกต่างกัน อันเนื่องมาจากจุดของผู้ที่สังเกตการณ์ที่แนวระนาบของกระแสเจ็ตที่พุ่งออกมา จะทำให้มองเห็นเป็นเบลซาร์ แต่ถ้ามองในแนวเฉียงเล็กน้อยก็จะมองเห็นเป็นควซาร์ หรือก็คือกาแล็กซีวิทยุ หากสังเกตจากด้านข้าง ก็จะเห็นเป็นเพียงแหล่งกำเนิดคลื่นวิทยุ Radio Source แต่อย่างไรก็ตาม นักดาราศาสตร์สามารถเปรียบเทียบค่าความส่องสว่างของ Active Galaxy พวกนี้ได้ เนื่องจากนิวเคลียสของดาราจักรกัมมันต์ หรือ Active Galactic Nucleus หรือ เอ จี เอ็น มันคือใจกลางของกาแล็กซีที่มีความหนาแน่นยิ่งยวด และมีกำลังส่องสว่างทางสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสูงกว่าปกติเป็นอย่างมาก มีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกับหลุมดำ เช่น หลุมดำจะมีการดึงดูดทุกสิ่งแม้แต่รังสีต่างๆนั้น ไม่สามารถที่จะมีการแผ่หลุดลอดออกมาได้ แต่ Active Galaxy นั้น มันกลับมีการแผ่รังสีปลดปล่อยอนุภาคต่างๆออกมาด้วยความเร็วเกือบเท่ากับความเร็วของแสง นักดาราศาสตร์จึงได้สันนิษฐานว่าดาราจักรกัมมันต์หรือ เอ จี เอ็น นั้น อาจมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันกับหลุมดำก็เป็นได้ เพราะทั้งสองสิ่งนี้ส่งผลกระทบที่ทำให้กาลอวกาศ Space-Time นั้นบิดโค้งอันเนื่องมาจากมวลมหาศาลของพวกมัน ดังนั้น เอ จี เอ็น และหลุมดำอาจเป็นประตูหรืออุโมงค์อวกาศที่เชื่อมไปสู่เอกภพอื่นก็เป็นได้